ปลามันขึ้นครับ เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย มุมนี้แหละ เนี่ย มุมเนี้ย ไปเลย ไม่ต้องลีลา ก็ให้ปุ้ย เจอฝูงนะครับ จะบอกให้ไม่รอดสักตัวครับดอกนี้ นี้เราเอาแหลงช้าไปหน่อย เอา เป็นไง Toey
มีไหม
ฮะ เอา อุ้ย ปลาอะไรเนาะ เฮ้ย บอกแล้วเป็นเม็ดเป็นเม็ด แต่เอาแหลงช้า ปกติมาเป็นฝูงเลยเนี่ย โอ้โห
ปลากราย
ปลากรายเนาะ กี่จุดวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวพ่อเอาเลี้ยงนะ
ฮะ
แจ๋ว โอ้ย 8 จุดหรือเปล่า
หนึ่ง สอง สาม
สี่ เก้า สอง สี่ หก แปด เก้า โอเค จัดไป นี่แหละ หมานครับคืนนี้